สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า
เอ่อ เรื่องของความฝันเป้าหมาย อ่า เราจะเปลี่ยนความฝันและเป้าหมายให้กลายเป็นจริงได้อย่างไรนะครับ วันนี้ขอนำเสนอโมเดลอีกอันหนึ่ง เราเรียกว่า Dream นะฮะ ใช้คำว่า Dream นี่แหละ ที่เป็นความฝันนี่แหละ มาถอดเป็นกระบวนการดีกว่า ว่าจะทำยังไงที่จะใช้เจ้า Dream เนี่ยนะครับ ช่วยเปลี่ยนความฝันหรือเป้าหมายของเราให้เป็นความจริงนะฮะ เรามาดูกันทีละตัวดีกว่า Dream เนี่ยคืออะไรนะครับ ตัว Dream เนี่ยนะฮะ ตัว D ตัว Dream นะครับ ตัว D ตัวแรกก็คือ Discipline Discipline เนี่ยก็คือวินัยนั่นเองนะครับ วินัยเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ ถ้ามองว่าตัว ตัวของเราเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์ วินัยนี่ถือเป็น operating system ของเราเลยนะฮะ เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าวินัยเป็นกุญแจที่สำคัญในการทำงานที่ต่อเนื่อง และไม่ละทิ้งเป้าหมาย ไปดูได้เลยครับ คนที่สำเร็จเนี่ย หรือว่าถ้าเกิดใครที่เคยได้อ่าน Atomic Habit เนี่ย นั่นแหละหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับเรื่องของวินัยเลยนะครับ ความสำเร็จมันเริ่มต้นมาจากการควบคุมตนเองให้อยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องได้นะครับ นี่คือตัวดีตัวแรกวินัยนะครับ discipline นั่นเอง นี่ทำยังไงล่ะนะครับ ก็เราก็ต้องมีการตั้งเป้าหมายนะครับ แล้วก็อึดไปกับมันอย่างไม่ย่อท้อนะครับ บางทีเราอาจจะต้องดูด้วยว่าเป้าหมายที่เราตั้งอ่ะมันมีความเป็นไปได้ด้วยหรือเปล่าด้วยนะ บางทีตั้งแล้วมันแบบดูเป็นไปได้ยาก ต่อให้มีวินัยมันก็ทำแล้วมันก็เหนื่อยใจก็ถอดใจไปในที่สุดนะครับ เราต้องมีการตั้งเป้าหมายด้วยนั่นเองนะครับ ตัวถัดมา อ่า ตัว R R นี่ก็คือ routine นะครับ หรือกิจวัตรประจำวันนะ ถ้าเราไปอ้างอิงเรื่องของวินัย การมีวินัยนะกับตัวเอง มันก็ต้องสร้างวินัยตัวนั้นให้กลายเป็น routine ด้วย ให้มันอยู่ใน automatic process ด้วย อย่างในหนังสือ Atomic Habit ก็พูดเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะว่า คนเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวัน แล้วก็ทำอย่างมีวินัยนั่นเองนะครับ การสร้างกิจวัตรประจำวันที่ดีเนี่ยจะช่วยสร้างความมั่นคงแล้วก็ลดเรื่องของความลังเลในใจเราได้นะครับ เราทุกคนจะก้าวหน้าได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมีแผนงานที่ชัดเจนนะครับ และต้องมีวิธีการทำที่มันสามารถทำไปได้อย่างสม่ำเสมอ เอ้า นึก นึกถึงชีวิตของผมเนาะ ผมก็เห็นเหมือนกันนะว่า ไอ้อย่างผมทำโซเชียลมีเดีย หลายคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไม เอ่อ ผมถึงสามารถทำมาได้หลายปีเนี่ย ปีที่แปดกันไปแล้วเนี่ย ก็มีวินัยไง แล้วก็มีกิจวัตรประจำวันว่า ในแต่ละวันเราต้องเตรียมอะไรบ้าง หรือโพสอะไรบ้าง ลงอะไรบ้าง อย่างเงี้ย มันมีแผนงานนะครับ งานที่ผมทำเนี่ย ผมทำงานหลายอย่าง งั้นแต่ละอย่างผมก็ต้องมีกิจวัตรประจำวัน มีเวลานะครับ จัดเวลานะครับ ให้แล้วก็มีแผนงานให้กับแต่ละด้านด้วย มันก็จะได้เดินต่อไปในแต่ละด้านได้อย่างชัดเจนแล้วก็สม่ำเสมอด้วยนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะ อันถัดมาตัว E นะครับ ตัว E ก็คือเรื่องของ education ความฝันเป้าหมายมันจะเป็นจริงได้ มันเกี่ยวอะไรกับการศึกษา เอ้าแน่นอน เกี่ยวสิครับ สิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราอยากมี สิ่งที่เราอยากเป็นน่ะ มันเป็นสิ่งที่วันนี้เรายังไม่ได้ ยังไม่มี ยังไม่เป็นใช่ไหมล่ะ เพราะถ้าเกิดว่าความรู้ที่เรามีมันพออะ ความรู้ที่เรามีนะ ความสามารถที่เรามีมันพอด้วยนะ ไอ้สิ่งที่เราอยากได้ อยากมีอยากเป็นมันเป็นไปได้ตั้งนานแล้ว แต่เนื่องจากสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราอยากมี สิ่งที่เราอยากเป็นมัน มันยังไม่ได้เป็นไง แต่มันจะเป็นได้ไว เป็นได้ง่าย ไปได้ถึงตรงนั้นได้ไว มันต้องมีทักษะบางสิ่งบางอย่าง มันต้องมีความรู้บางสิ่งบางอย่าง หรือมีสิ่งที่มันจะเป็นบันไดให้เราเหยียบไปได้ ตรงเนี้ยมันเป็นทักษะที่เราต้องลงทุน ลงเรียน ลงทุนก็คืออาจจะจ่ายเงิน แล้วก็ลงไปเรียนก็คือใช้เวลาของเราด้วย โฟกัสด้วยนะครับ แต่แต่บางอย่างมันอาจจะไม่ต้องใช้เงินก็ได้นะ เดี๋ยวนี้หลายๆทักษะ หลายๆความรู้มันก็หาได้ฟรีจากช่องทางออนไลน์นะครับ แต่อันนี้ก็ต้องเลือกดูเหมือนกันว่ามันใช่สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ เรียนรู้ไปอ่ะมันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการเรียนรู้สิ่งสิ่งใหม่ที่เป็นประโยชน์ที่จะพาเราเนี่ยเข้าไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นเนี่ย มันควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ทัศนคติที่รอรอคนอื่นมาป้อนเนี่ย ผมคิดว่าเราควรจะต้องเลิกได้แล้วนะครับ มันมันไม่ทันกินน่ะ กว่าเขาจะมาป้อนเราเนี่ย เรื่องนั้นๆ มันก็มีคนหยิบชิ้นปลามันเอาไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ มาตัวที่สี่กันต่อนะครับ ตัว A นะฮะ ตัว A นี่คือ action หรือเรียกว่าการกระทำ ฝันอยากมีอยากได้ มันไม่เป็นจริงอยู่แล้วครับ ถ้าเราไม่ทำนะฮะ การลงมือทำนี่แหละ มันจะเป็นตัวบอกว่าสิ่งที่เราฝันเอาไว้ มันสามารถเป็นจริงได้เร็ว ได้ช้า ได้หรือไม่ได้ นั่นเองนะครับ เพราะทุกการกระทำเนี่ยมันเป็นการก้าวข้ามขีดจำกัด คือเราจะพาเราไปอยู่ในพื้นที่ของความสำเร็จนั่นเอง ซึ่งการกระทำนี้ยังยังคงคอนเซปต์เดิมนะ มันก็ต้องอาศัย discipline ก็คือวินัยด้วย แล้วก็มันยังคงต้องอาศัยการทำเป็น routine หรือสร้างให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันไปด้วยนั่นเองนะครับ เช่นเรามีเป้าหมายว่าภายในสามเดือนเรื่องนี้จะต้องสำเร็จ งั้นในสามเดือนนี้มันก็ต้องมีกิจวัตรประจำวันที่เราต้องทำในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะครับ แล้วก็ต้องทำบนพื้นฐานของการมีวินัยด้วย เช่นกันความรู้ education เราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง เพื่อจะได้ให้ action ของเราเนี่ย มันสามารถทำได้ง่ายขึ้น หรือมันสามารถทำให้เกิดผลลัพธ์ได้ดีขึ้นเช่นกัน อ่า ลองมาดูตัวอย่างกันง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่างานของเราเนี่ย action ของเราคือมันเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ ต้องมาทำงานเอกสารจำนวนเยอะๆ ต้องมาลง field ทำนู่นทำนี่เต็มไปหมด แต่เรามีความรู้เพิ่มเติมมาจากการเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยี อาจจะเป็น เอ ไอ หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเอามันมาขยายผลกับเรื่องของการกระทำ จากเดิมเราอาจจะต้องนั่งทำ report เป็นหลายๆวันอย่างเงี้ย จากเดิมเราต้องมานั่ง เอ่อ เอางานที่ไปเก็บ Data มาจากไซต์งานของลูกค้า ต้องมานั่งประมวลผลเองอย่างเงี้ย สองสาม วัน สี่ห้า วันอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรารู้จักการเอา เอ ไอ มาใช้ผ่านเรื่องของ education เพื่อให้มันทำงานช่วยเราให้งานที่เรามีปริมาณเยอะๆ เสร็จได้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราก็จะมีเวลาในการมาตรวจตรานะครับ เพิ่มเติมปรับแต่งอะไรต่างๆ ด้วยเช่นกันนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าเรา apply เรื่องของ Dream Model นะครับ ตัวสุดท้ายตัว M เรื่องของ mentality อ่า ทัศนคติสำคัญมาก เพราะว่าทัศนคติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่จะเป็นตัวตัดสินเลยนะ ว่าความฝันและก็เป้าหมายของเราจะเป็นจริงได้หรือเปล่า เพราะทัศนคติมันมองไปถึงสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะครับ มันควรจะต้องเป็นความคิดเชิงบวก และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น มันจะช่วยทำให้เราไม่ย่อท้อ และก็อ่อนแอต่ออุปสรรคที่เข้ามาก้ำกลายนั่นเองนะครับ นะฮะ หลายคนเนี่ยมีหมดนะ ตัว D ตัว R ตัว E ตัว A แต่ขาดตัว M ที่ถูกต้องก็คือตัวทัศนคติหรือ mentality นั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีมุมมองที่เป็นลบ ไม่เชื่ออย่างชัดเจนกับสิ่งที่ควรทำเป็นต้นนะครับ เนี่ยทัศนคติมันต้องคิดบวกครับ กล้าเผชิญหน้ากับความล้มเหลว เพราะบางทีเราก็ไม่รู้สิ่งที่เราคิดอาจจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ได้ แต่ถ้าไม่สำเร็จก็ต้องรีบแก้รีบปรับนะครับ กลับมาให้ไวเป็นต้นนะฮะ เรื่องของทัศนคติเนี่ย ผมนึกถึง เอ่อ เรื่องของกีฬาโอลิมปิกนะ มีนักกีฬาหลายคนเหมือนกัน ที่มีทัศนคติโคตรดีเลย คือตัวเองอ่ะ ผลลัพธ์ในการแข่งขันน่ะ เวลาก็เหลือน้อยแล้ว แล้วก็ตัวเองก็สุ่มเสี่ยงจะแพ้อยู่แล้ว แต่ทัศนคติโคตรดีเลย กลับมา เริ่มต้นใหม่กับตัวเองด้วยเวลาในการแข่งขันที่มันเหลือน้อยเนี่ย จัดการไว้สรุปพลิกเอาชนะได้ เนี่ยคือก็คือน่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็มีหลายประเภทกีฬาด้วยที่สามารถพาตัวเองกลับมาได้นะครับ นี่นี่คือเป็นเรื่องที่ผมอยากให้เรามองมุมนี้ด้วยนะฮะ ดังนั้นถ้าเราอ่ะมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ แล้วก็อยากให้ความฝันแล้วก็เป้าหมายของเราเป็นจริงเนี่ย ความตั้งใจมันมีดีมากนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้ช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะถ้าเกิดความตั้งใจมีเยอะ แต่ต้องไปเจอตออุปสรรคเนี่ย อาจจะถอดใจได้เช่นกัน งั้นเราอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ ลองเอาโมเดล Dream Model นี่แหละ ไปลองประยุกต์ใช้ดูนะฮะ อันนี้ช่วยได้จริงๆนะครับ ก็ถอดบทเรียนมาจากคนสำเร็จรอบตัว แล้วก็คนสำเร็จระดับโลกมาผสมกัน ก็เลยวันนี้เอามาเล่าให้เราฟังในโมเดล Dream Model นั่นเองนะฮะ ใครที่กำลังมีความฝัน ใครที่มีความต้องการที่ชัดเจนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ว่าความฝันแบบนี้เป้าหมายยังไงนะฮะ ถ้าเอาโมเดลนี้ Dream Model ไปขยายผลต่อ เชื่อมั่นว่าสำเร็จได้อย่างชัดเจนแน่นอนครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการ The Practical Life ประจำวันอังคารนี้ ติดตามรายการของเรากันได้วันอังคารนะครับ บ่ายสามโมงนิดๆถึงสี่โมงเย็นโดยประมาณ เจอกันได้ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ใน Facebook Fanpage ก็ได้เช่นกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผม ดร.พี ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน